ข้าจะตัดหำ
ป้าผมยังจะเอาไว้สืบพันธุ์อยู่นะ
<laughs> ผมจะเก็บไว้ป๊า
เดี๋ยวไม่มีหลานในป้านะ
มันคือ มันคือกล้วยชิ้นแรกของผมนะป๊า
<laughs> เดี๋ยวมันงอกมาใหม่
โอ้โห
โอ้โห
มันจะไม่ใหญ่เท่าเดิมเลยป้า
จริงป๊า เดี๋ยวมันจะเล็กกว่าเดิมป๊าเชื่อผมอย่าเลย เก็บไว้สืบพันธุ์ดีกว่าป๊า
ใช่
ใครขับรถลงมาทำอะไร
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้โห
ใครอ่ะ
ใครเนี่ย
จำไว้ตั้งแต่นี้พวกเจ้าไม่มีหำ
ป๊าอย่าขำดิ
โอ้โห ป้าอย่าลืมดิป้า
ขำหลัง เออป๊าอย่าหลุดดิ
<laughs> สัตว์ ใครก็ได้ฆ่าหน่อย
ฮะ
เอาฆ่าทำไมอ่ะ
ข้าอยากตาย
ได้ครับ
ไปข้างบน
ฮะอะไรอ่ะ
หลังจากที่ข้าตาย ข้าจะลืมทุกอย่าง
อ๋อทุกอย่างแล้วก็กลับมาเป็นป๊าเหมือนเดิมว่าอันนี้ไม่ใช่ป๊า อ่าได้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 
นี่ก็คือข้า
มาก่อนมาก่อน
ก๊อด ใช่หรือไม่
ไม้กอดไม้กอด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 ไม้กอดไม้
ใช่ใช่น้องน้องผมเอง
ตัดหำพี่ชายเองที
อะไรนะ
ตัดหำพี่ชายของเอง
ทำไม
ตัดทิ้ง
อย่าน้องเชื่อกูอย่าเลย
ฮะ อะไร
พี่เก็บไปสืบพันธุ์น้อง
อะไรนะ
ไหนบอกว่าจะให้ผมฆ่าเดี๋ยวผมฆ่าให้
ครับ
คือจะลืมทุกอย่างจะลืมทุกอย่างใช่ไหม
แล้ว ลืมทุกอย่าง
ก็คือจะกลายเป็นป๊าแล้ว
ไม่
เอาแล้ว
ตอนนี้เจ้ารู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นใคร
เป็นใคร
ถือมีดทำไม
อัน อันนี้ทำ
ข้าจะลืม ตัวเอง
ถือมีดทำไม
อันนี้ เฮ้ย
ลืมทำไม
อย่าพักอย่าพักอย่าพัก
จะ
เอ้า
ป้า
แล้วผมเก็บเหรอ
ลุงเป็นไรไหมลุง ลุงเป็นไรไหม
ครับ นี่คือบท อ้าวชิบหายหมอไม่มี กูเกิดอยู่นี่ไอ้สัสเอากูกดทำไมไม่รู้อะ รู้เสียงเด็กได้ปะโอ้โหหน้าตอนว่าผมเสียงเด็กอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา เราเออแล้วเนาะทุกคนเราเออแล้วเดี๋ยวเรา วิ่งไปมั่วซั่วเลยก็ก็นั่นแหละเออแล้วแหละเออเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สามนาทีโคตรเร็ว <laughs> ปกติมันเป็นชั่วโมงอะถึงจะเออใช่ปะล่ะอันนี้แบบสามนาที คือแบบแปลกแปลกปะล่ะ แปลกจัดนะผมไม่รู้ว่าผมจะ ใช้เสียงอะไรเหมือนกัน
ป้าป้าอยู่นี่
อันนี้ใช่ป้าไหมเนี่ย เหรอครับ
ครับครับ
อืม กิน อันนี้ก็อันนี้ก่อนก็ได้
ครับทำไม
อันนี้อันนี้ใครครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ชื่ออะไรครับ
ก็ไม่รู้ไงไม่รู้ชื่อตัวเองอะ
สมองเสื่อมปะครับเนี่ย
หืม
สมองเสื่อมเหรอครับ
สมองเสื่อมไม่รู้อะ ก็อยู่อยู่ดีๆโผล่มาตรงนี้อะ
เรียบร้อย เออจำชื่อตัวเองไม่ได้ซะแล้วล่าสุด ส่ง ตีไปส่งพี่อยู่นู่นน่ะไปเอารถหน่อย
ขึ้นมาแล้วพี่
ข้างบน
ใครเนี่ย
อะไรนะ
ใคร
เสร็จหล่อ
รอตรงไหนอะ
ยังไง ตาเขอะ
ใครใครบอกให้ไปแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย
น่ารักไหม
ไม่อะแต่งตัวเหมือนเหมือนผมดิ
ฮะ
คืออะไรเนี่ย
มะกอกมะกอก
หืม ชื่ออะไรนะ
มะขอก
มะขอกคืออะไรอะ
มะขอก
อันเหรอ
ไม่แล้วไม่มีใครไปส่งผมเอาเอารถเลยเหรอ แล้วผมจะไปเอารถยังไง
ไม่รู้ แล้วผมอยู่ดีๆโผล่มาตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ฮัลโหลครับป้าขึ้นมา
ผม
พี่เสื้อดำครับพี่พี่ขึ้นมาหน่อยพี่
<laughs>
ไปส่งที่รถได้ไหมครับ ไปไปส่งที่รถได้ไหมอะ รถอยู่ไหนอะ
รถป้าอยู่ข้างบน
เบิกเบิกรถอะเบิกรถอะ
รถป้าอยู่ข้างบน นี่ครับรถฟ้า
เอ้า แล้วรถอยู่นี่แล้วทำไมคนไปอยู่นู่นนะ
โอ้โอ้
ป๊า
เพลเยอร์ทุกคนโปรดทราบ
ไปไหนมา
ขณะนี้ประเทศกำลังจะลบรถ
ใครเนี่ย
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนรถจนกว่าจะครบกำหนด ขอบคุณค่ะ
ใคร
ป๊า
ใคร
ป๊าไง
ใคร
ป๊าไง
ต้องรู้ไหมต้องทำยังไง
เนี่ยป๊าป๊าไง
ป้าไหนวะ ไม่มี
ต้องต้องแทงให้หายมาเป็นเหมือนเดิมให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไม่รู้
ถ้าหนูมีลูกนะ
เฮ้ย เออไปไปเธอไป
แล้ว แล้วจะไปรู้เหรอ
ถ้าหนูมีลูกนะ ป๊าไง
เธอมี เอ อี ดี ไหม
มีอันเดียว
งั้นเขาขอหน่อย อ่า ลงก่อนป้าลงก่อน ลงก่อนลงก่อน
ไม่คือทำไมต้องเรียกว่าป่าด้วยวะ
เลขอะไร
หนึ่งสามสองหนึ่ง ต้องทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ป๊าป๊า
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ผมไม่ได้ทำร้ายยืนนิ่งๆก่อนยืนนิ่งๆก่อน ยืนนิ่งๆก่อน
ควักอาวุธทำไมอ่ะควักอาวุธทำไมอ่ะ
ไม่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 
ควักอาวุธทำไมอ่ะ
เก็บแล้วผมเก็บแล้วผมเก็บแล้วผมเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บอาวุธ เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
รถจะลบ
รถจะรบนะครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ่า
คุณกอดผมทำไมเนี่ย
ป๊าป๊าไงกอดป๊าป๊าผิดตรงไหน
ไม่มีไม่มี
ทำไมแอวี่ อ่ะ
กอดทำไม
ก็กอดป๊าป๊าไง กอดป๊าตัวเองผิดเหรอ
ก็ผมไม่มีลูกไงผมยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นใครเนี่ย
มี ลูกสามเนี่ย
ผมยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นใครผมจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ
ลูกสามเลยนะเนี่ย
จะเอาเหรอ
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ เชิญ player ทุกท่านสามารถจอดรถเรี่ยราดได้เลยค่ะ
กูไม่เกี่ยวนะกูบอก
ไม่ได้ที่สูงน้องน้องน้อง
ผมเอาจริงด้วยทุกคนผมบอกเลยผมเอาจริง คือผมไม่รู้นะเออเออเปิดผมก่อนนะเปิดผมก่อนผมเอาจริงผมบอกแค่นั้นแหละ คือผมบอกเลย เจอนะ <laughs> เถื่อนจัง โคตรเถื่อน ผมเก็บหมดนะ <laughs> เดือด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  มันกระตุกวะโอ้ยไม่สนุกแล้วอ่ะ คือผมกด spacebar ไม่ได้อ่ะเออแม่งเสียเวลาจัดอ่ะ กูตาย <laughs> กูตาย ยังไงผมก็ไม่ฟื้นเออยังไงผมก็ไม่ฟื้น ต้องบอกว่ายังไงผมก็ไม่ฟื้น
เอวี่กู ไม่มีที่ชุบอะ น้องกู จนได้นะน้องกูเนี่ย
คุณจะฆ่าผมไปทำไม
น้องกู
คุณจะฆ่าผมไปเพื่ออะไรอ่ะ ฆ่าฆ่าไปเพื่ออะไรอ่ะ เอาพูดสิ
ป้องกันตัว
ฮะ
ป้องกันตัวครับ
ป้องกันตัวอะไร
ป้องกันตัวไงเมื่อกี้พวกเขากิน
ผมคนเดียวเลยนะผมคนเดียวเนี่ย เอาเอา ต่อยผมทำไมอ่ะ
อยู่ไหนอะ โอ๊ย ป๊า ผมจะตายแล้ว
ขณะนี้คุณกำลังฟังรักหมอนเรดิโอ
จะตายอ๋อ
มันลุมอ่ะเออทุกคนมันลุมอ่ะผมผมจำได้ก็ได้นะจริงๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวยังไม่อยากจำอ่ะเอออยาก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 เล่นอ่ะเดี๋ยวว่าเปลืองของนิดนึงว่ะเออไม่ไง คือแบบเปลืองของไปนิดนึงเว้ย แต่ก็แบบ ก็แบบไอ้นี่อยู่นะ <laughs> สนุกอยู่ โอเคทุกคนนะครับก็ ไม่มีอะไรละคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันเลยครับผมก็เดี๋ยวผมต้องจำได้อยู่แล้วโอเค แค่แค่แบบ แค่ล้อเล่นเออ แค่นั้นเอง ถ้าไม่ชุบผมนี่แหละผมมันจะยาวเลย <laughs> ให้ตายเหอะ
ป้าไปผับกันป้า